มีงานเข้าไหมคะ
ช่วงนี้ก็มีงานเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนิกกี้เสร็จจากเต้นตรงนี้นะคะ ก็เสร็จเดี๋ยวนิกกี้ต้องมีถ่ายแบบที่หนึ่งด้วยนะคะ ก็ฝากภาพยนตร์ของนิกกี้ด้วยนะคะ3เรื่องเล่นเป็นนางเอกเลยนะคะนิกกี้ในย่านนครปฐมนั่นเองนะคะ เรื่องแรกนั่นคือผีเน่าคู่อลงผุนั่นเองนะคะ เล่นเป็นนางเอกค่ะ แล้วก็แสบย่านนะคะ แสบย่านเป็นหนังบูนะคะนิกกี้ก็เล่นเป็นนางเอกเหมือนกันค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ชื่อเรื่องว่าทะลุ รอเธอที่หลุมฝังศพค่ะ เรื่องนี้นะคะนิกกี้ก็เล่นเช่นเดียวกันค่ะ3เรื่องติดเลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
เก่งขนาดนี้มีแฟนยังคะ
อ๋อแฟนเหรอคะตอนนี้ก็มีคนคุยเข้ามาเยอะมากเลยนะคะก็แบบว่าสวยเลือกได้อะค่ะ <chuckles> สวยไม่สวยไม่รู้นะแต่พี่เข้าวงการแบบ เงียบๆอะค่ะ
ว้าไม่ธรรมดา ทำไมเดี๋ยวนี้สวยขึ้นคะเนี่ย
อ๋อก็ไม่ได้สวยขึ้นอะไรนะคะนี่หน้าแบบหน้าแบบสดมากเลยนะคะแบบหน้าไม่ค่อยแต่งไม่ค่อยอะไรก็สวยแบบธรรมชาติอะค่ะหน้าแบบไม่ได้ทำแบบ จมูกไม่ได้เสริมคางไม่ได้แต่งอะค่ะก็ว่าได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะคะ ทำไมตัวดำแต่รักแร้ยังขาวอยู่คะ
ที่รักแร้นิกกี้ขาวนะคะเพราะนิกกี้ใช้ตัวนี้จ้านี่เลยจ้า มิสทีนเมจิ อันเดอร์อาร์มครีมจ้า ตัวนี้นะจ๊ะช่วยบำรุงรักแร้ให้ขาวเนียนกลับมาเป็นเหมือนหญิงแท้อีกครั้งนะคะอย่าว่าอย่างนั้นเลยนะคะนิกกี้ในฐานะสาวสองนะคะ นมจริงผมจริงก็ว่าได้นะคะหรือว่าแบบนี้เลยนะจ๊ะ
มิสทีน เมจิ อันเดอร์อาร์มครีมจ้า ครีมบำรุงผิวคล้ำใต้วงแขนและบริเวณคล้ำเสียจุด ช่วยดูแลผิวคุณให้ดูกระจ่างใสขึ้น ง่ายๆ โดย 3 ขั้นตอนในหนึ่งเดียว 1. ระงับกลิ่นกาย 2. ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสเป็นธรรมชาติ 3. ฟื้นฟูบำรุงผิวเสีย ดูจากรูปก็คือง่ายๆกันเลยนะจ๊ะ ราคา 89 บาท บรรจุ 50 กรัม ลูบไล่ใต้วงแขนและจุดดำคล้ำเสียเป็นประจำนะจ๊ะ ที่รักจ๋า หาซื้อได้ในมิสทีนและแอปยูพิน สาวมิสทีนมาแล้วค่ะ
มิสทีน My choice my passion.
รักลูกให้ผูก รักวัวให้ตี แต่ถ้าอยากรักแร้งามนะคะ ต้องด้วยมิสทีน เมจิ อันเดอร์อาร์ม ครีมจ้า นิกกี้มั่นใจ ทุกคนก็ต้องมั่นใจแบบนิกกี้นะคะ